สวัสดีค่ะ ใบตองกินไปตามใจเรามาแล้วนะคะ วันนี้ใบตองจะมาพาทุกคนทำ ต้มข่าไก่นะคะ ง่ายๆเลยค่ะนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบก็จะมีไก่นะคะ แล้วก็จะใส่เห็ดฟางด้วยค่ะ อันนี้เป็นมะนาวนะคะ อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็มี พริก ขี้หนูแห้งคั่วนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดค่ะ มีกะทินะคะ มีผงปรุงรสค่ะ ไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ตั้งกะทินะคะ ให้เดือดนะคะ พอตั้งกะทิเดือดแล้วเราจะใส่เครื่องปรุงนะคะ ที่เป็นข่า ไปตองตำหน่อยนะคะ เนี่ยให้กลิ่นมันออกเยอะๆค่ะ ถ้ามีเป็นข่าอ่อนนะคะ ก็หั่นบางๆ จะได้กินข่าด้วยค่ะ แต่อันนี้ใบตองหา หาข่าไม่ได้เลยนะคะ หาข่าอ่อนไม่ได้ ใช้ข่าแก่ตำๆค่ะ ใส่เครื่องลงไปแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ ใส่ไก่ลงไป ทีนี้ก็ ทำให้ให้เดือดนะคะ ให้เดือดให้ไก่นุ่มสักใบตองใช้เจ็ดนาทีนะคะ เพราะว่าไก่ จะไม่เหนียวเนาะ เป็นไก่ตลาดทั่วๆไปนะคะ ไม่ใช่ไก่บ้านนะคะ ใช้เวลาสักเจ็ดนาทีเพื่อต้มให้ไก่สุกดี แล้วค่อยมาปรุงกันนะคะ ไก่นุ่มได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใส่เห็ดฟางลงไปค่ะ ใส่เห็ดฟางไปเลยนะคะ ใส่เห็ดฟางลงไป แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันค่ะ ปรุงด้วยผงปรุงรสนะคะ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะปรุงด้วย น้ำปลานะคะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ ว่าเค็มหรือยัง เดี๋ยวมะนาวจะใส่เป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ ใส่น้ำปลา ผงปรุงรส แล้วก็ ชิมนะคะ พอได้รสชาติเค็มที่เราชอบ ก็จะใส่มะนาวลงไปค่ะ ชิมรสได้ตามใจชอบเลยนะคะ ถ้ารสชาติเข้าที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ ผักชีใบเลื่อยลงไปค่ะ ใส่ผักชีใบเลื่อยลงไป รสชาติได้ตามชอบแล้ว คราวนี้เราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วก็จะใส่พริกนะคะ พริกขี้หนู แห้งคั่วนะคะ แล้วก็เอามาใส่ถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็บี้บี้บี้แบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ อย่าบี้ด้วยมือเปล่าๆนะคะ ทุกคน มันจะเผ็ดมาก <laughs> เสร็จแล้วนะคะ หอมอร่อยเลย หรือว่าใคร อ่า อยากจะ ใช้พริกขี้หนู สดก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ โอ้โห ทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ย <laughs> ทุกคนใบตองขอโทษด้วยนะคะ ขอโทษขออภัยมันมืดมาก เพราะว่ามันมีแสงจากข้างนอกเข้ามาค่ะ มันเลยทำให้มืดนะคะใบตองก็ลืมดู ดูไปนะคะ <laughs> ดูวิธีทำแล้วกันเนาะ ภาพไม่สวยหน่อยขออภัยด้วยนะคะ ใบตองขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของใบตองนะคะ คลิปแบบบ้านๆ แบบ ง่ายๆ ดีบ้างไม่ดีบ้างนะคะ ใบตองไม่ใช่มืออาชีพค่ะ แต่ใบตองทำอาหารเนี่ยคือทำกินทุกวัน ก็เลยอยากแชร์วิธีการทำง่ายๆที่ใครก็ทำได้เนี่ย ให้ทุกคนได้ทำเผื่อว่าอยากกินอะไรนะคะ เราจะไม่ทำตามสูตรค่ะ เราจะทำไปตามใจเรา เราจะกินไปตามใจเราไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ